สวัสดีครับตอนนี้เฉินก็อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาดามนะก็มาวันแรกนะยังไม่เคยกินสักทีไม่รู้จะก,กินได้หรือเปล่าดูแต่ดูสีสันน่ากินนะโอ้มีมีพัดกอยนะครับกอยก็มีรู้กินไม่ได้มันน้อยไปฮะต้องเยอะๆต้องเป็นกะละมังมันถึงจะแซ่บนะครับเรามาชิมก่อนเรายังไม่ต้องุงนะครับว่ามันจะ อร่อยสมคําล่าลือหรือเปล่านะครับันไดเดินทางมาใช่ไหมคะครับมาสามร้อยกิโลครับรถเหยียบได้หกสิบแต่ฉันเหยียบมนสามร <c oughs> <40 S 2> ้อยสี่สิบจะึงอนใช่ไหมครับครับ <c oughs> อืมมีความนัวแล้วมีความมันอยู่ในตัวนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะอันนี้อะไรครับนี่ต้มอ,อ๋อต้มแซบ่บเรยฮะ อ๋อนนี่ต้มผมต้มผมอืมผมได้ไหมผมสั่งได้ค่ะอันนี้อันเดียวกันเกินไปโอเคครับเจ้าของร้านจะยืนใกล้ๆหน่อยค่ะให้เสียงเข้าไปก็ได้ค่ะสัำนักหรออันได้หรอมันจะได้อันนี้ก้อยนะครับคือคือเจ้าของร้านก็จะเป็นไงคือมาตรฐานนะครับมาตรฐานอันนี้คือน้องลายลูกชิมค่ะ มีน้ำจิ้มแบบสองแบบนะคะแบบเปรี้ยวกับแบบขมอันนี้แบบเปรี้ยวเปรี้ยวนะเปรี้ยวเผ็ดแต่ว่าขมค่ะถ้ากินทั่วไปคนอีสานเขาเดี๋ยวชอบขมนะเนี่ยเล่นทุกอย่างร้านตัวนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับถนนมิตรภาพค่ะถนนมิตรภาพถ้ามาจากทางด้านกรุงเทพจะเข้าในเมืองพนก่อนถึงเมืองพนสามกิโลสามกิโลนะค่ะถ้าออกมาจากเมืองพนก็จะก่อนก่อน ออกจากการคุณประมาณ3กิโลค่ะดูเชิญที่2รับจัดมาปททอพคือถาใดท่านใดก็สนใจก็เชิญนะครับก็ถ้าจะมาติดต่อหรือว่าจองโต๊ะอะไรก็มีีมาเลขเบอมีแฟนเพจค่ะเป็นตามเพจด้านนะคะไปถึงนรรมันดำก็เป็นเียวนื้อมาดานะครับถ้าท่านใดสนใจก็เชิญนะครับที่นี่คือไม่ผิดหวังครับแทบแทบทุกอย่างกะไรก็เตี๋ยวยังไม่ปุงยังนัวแซ่บเวอร์ โอเคครับท okay, ุกยอดครับ